สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ ครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาให้ท่านผู้ชม แล้วก็จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับ ในเมื่อข้าวอายุตอนเนี้ยนะครับ ก็ได้ 81 วันแล้วนะครับ 81 วันแล้วนะครับ ก็จะมาให้ดูกันนะครับว่าจะทำยังไงมั่งนะครับ แล้วสมควรทำอย่างไร และจะหลีกเลี่ยงอย่างไงนะครับ ครับ ก็น่าเสียดายนะครับ ก็เมื่อวันที่ 19 นะครับ ก็เมื่อวันที่ 19 ผมก็ได้มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้ว แต่บังเอิญวันนั้นพายุเข้านะครับ วันนั้นพายุเข้า หลังจากที่ผมได้ลงคลิปไปเมื่อวันที่ 17 นะครับ วันที่ 17 แล้วก็อีก 2 วันตอนเย็นอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ได้ออกมา แต่บังเอิญพายุเข้านะครับ วันนั้นนะครับ ก็ลมแรงมากนะครับ นี่ผมก็ให้ดูก่อน นี่เค้าโครงวันนั้นลมนะครับ นี่นะครับ ก็ซึ่งบังเอิญมันไม่ได้ยินเสียงผมพูดนะครับ มันรบกวนไปเสียงผมพูดนะครับ วันนั้นนะครับ ซึ่งลมแรงมาก เข้าหลังจากที่ผมให้ดูไปหลังจากวันที่ 17 แล้ว ข้าวกำลังออกประมาณ 30% นะครับ ก็วันเนี้ยนะครับ ผมจะให้มาดูนะครับ ตอนเนี้ยนะครับ เขาก็เริ่มสลัดเกสรแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เจอลมเมื่อวันที่ 19 นะครับ ก็เจอลมไปเมื่อวันที่ 19 นี่ผมก็จะให้มาดูนะครับ ในเมื่อข้าวเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ทำอะไรได้มั่งนะครับ สำหรับท่านที่ชอบยำรวมมิตรนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ฟังกันชัดๆ นะครับ ฟังกันให้เข้าใจนะครับ สำหรับท่านที่ชอบยำรวมมิตร หรือมีใครมาแนะนำก็ดีนะครับ หรือมีใครพูดเนี้ยนะครับ ว่าให้ใช้ตัวนั้นตัวนี้ บอกตัวนั้นตัวนี้มา ฟังกันชัดๆ นะครับ ถ้าท่านพลาดตอนเนี้ย ท่านหมดโอกาสเลยนะครับ มันจะเข้าตำราว่าพระเอกตายตอนจบนะครับ ถ้ามันพลาดตอนเนี้ย ท่านแก้ไขอะไรไม่ได้เลยนะครับ ในเมื่อข้าวขนาดนี้แล้วนะครับ ผมอยากจะฝากให้ท่านผู้ชมได้รู้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องย้ำให้ใช้วิจารณญาณในการชมนะครับ ส่วนมากแล้วผมจะเป็นการแนะนำ ผมไม่ได้เป็นการบอกให้ทำนะครับ ผมแทบจะทุกคลิปทุกวิดีโอเลยนะครับ จะมาแนะนำให้ท่าน ถ้าท่านคิดว่าใช่ ค่อยนำไปปฏิบัติ ค่อยนำไปทำนะครับ คิดว่าไม่ใช่อย่าทำนะครับ อย่าทำนะครับ ก็ไม่ว่ากัน อันนี้ผมคือให้เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ทางเลือกหนึ่งสำหรับท่านผู้ติดตามหรือท่านผู้ชมนะครับ ผมต้องย้ำว่าถ้าข้อมูลที่ผมให้หรือผมพูดเนี้ยมันเชื่อถือได้ มันถูกต้อง ค่อยนำไปทำ ค่อยนำไปปฏิบัตินะครับ ถ้าไม่ใช่อย่าทำนะครับ ถ้าไม่เชื่ออย่าทำนะครับ ทีเนี้ยนะครับ ที่ผมจะมาพูดถึงเนี้ยนะครับ ที่คำว่ายำรวมมิตรเนี้ยนะครับ บางคนมีคนบอกคนพูดมานะครับ ใช้ยาหลายๆ ตัวมาบวกรวมกันนะครับ มาบวกรวมกันเนี้ยนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยที่ผมที่ต้องพูดให้ท่านผู้ชมได้รู้เนี่ยนะครับ คือข้าวตอนเนี้ยถ้าพลาดแล้วผมบอกว่าผมพลาด บอกว่าพลาดโอกาสเลย พลาดเลยนะครับ ด้านการผลผลิตของท่านผู้ชมเองนะครับ พลาดเลย ผมเห็นกันมาหลายคนแล้วนะครับ ผมเห็นกันมาหลายคนแล้ว บางคนแม้แต่ในคอมเมนต์ ผมก็ยังเคยเห็นว่าฉีดยาไปแล้วทำไมเม็ดมันยังด่างยังดำนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ท่านฉีดไปแล้ว บางทีท่านรู้หรือเปล่าว่ายาตัวนั้นนะครับ และสารเคมีตัวนั้นนะ แล้วหลาย ๆ ตัวนะไปบวกกันนะ เขาสร้างกิริยาอย่างไงท่านทราบหรือไม่นะครับ นี่ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง ผมถึงแนะนำว่าต้องใช้ให้ถูกต้อง ใช้เพื่อความจำเป็นนะครับ ใช้เพื่อความจำเป็นนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียหายนะครับ บางคนว่าข้าวปานเนี่ยมาฉีดหนอนกอฉีดกันเพลี้ยนะครับ ซึ่งผมก็เชื่อแน่ว่ามันไม่ได้เจาะจงลงแต่ของเรา เราต้องมีข้อมูลมาก่อนว่ามันมีหรือไม่มีนะครับ ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นการสิ้นเปลืองไปโดยไร้สาเหตุ และอีกอย่างมันเป็นการไปทำลายอะไรตัวสารเคมีอะไรไปทำอะไรต่อให้เกิดต่อพืชของเราก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งเราไม่รู้แน่ชัดเลยนะครับ ยิ่งเป็นข้าวนะผมก็เคยบอกแล้วนะ ข้าวเนี่ยเป็นพืชที่ตระกูลที่แข็งแรงมากที่สุดนะครับ ที่ยิ่งกว่าพืชผักที่อยู่บนดินเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องเข้าใจให้ แน่นอนนะครับ ว่าสารเคมีแต่ละตัวเนี้ยนะครับ ที่ท่านจะใช้อะไรเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าใครแนะนำมาอะไรฉีดอะไรฉีดนะครับ บางคนผมก็เห็นว่าฉีดยาไปแล้วทำไมมันเชื้อราไม่หายยิ่งลามขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นสาเหตุนี้ด้วยหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบนะครับ ว่าฉีดยาไปเนี่ยใช้สารเคมีอะไรต่อมีอะไรนะครับ เป็นการสิ้นเปลืองโดยใช้สาเหตุ แล้วก็อาจจะทำให้พืชของเราเนี่ยนะครับ จะเป็นพืชผักหรือจะเป็นข้าวเนี่ยนะครับ เกิดขึ้นมาอาการเขาเป็นยังไงมั่งเราก็ไม่สามารถทราบได้นะครับ ซึ่งมันเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับ ก็ลองคิดดูนะครับ ผมอยากจะฝากให้ท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ ว่าสมมติว่ายาตัวนึงเนี่ยเราใส่แค่50ซีซีเนี่ยนะครับ50ซีซีเนี่ยเอาแค่4อย่างเนี่ยนะครับ4อย่างยา4ตัวเนี่ยนะครับ อย่างละ50ซีซีเนี่ย4ตัวเนี่ยก็200ซีซีแล้วนะครับ ก็200ซีซีแล้ว แล้วมียาตัวไหนมั่งนะครับ ที่เขาบอกว่าให้ใช้200ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรเนี่ยมีไหมไม่มีเลยนะครับ นอกจากยาฆ่าหญ้านะครับ ยาฆ่าหญ้านะครับ ยากำจัดวัชพืชนะครับ เอาง่ายๆยากำจัดวัชพืชที่ไปฉีดตามคันนาอย่างนี้นะครับ หรือว่าตามที่รกร้างว่างเปล่าหรืออะไรไปอย่างนั้นนะครับอันนี้เท่าที่ผมรู้เนี่ยนะครับ แล้วยา200ซีซีเนี่ยแล้วมันจะขนาดไหนนะครับ แล้วมันจะขนาดไหนนะครับ เนี่ยเรื่องสารเคมีนะครับ เรื่องการใช้สารเคมี ถ้าใช้เกินอัตราขึ้นมามันจะเป็นโทษนะครับ มันจะเป็นโทษ แต่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าด้วยซ้ำไปว่ายาตัวไหน มันได้ประสิทธิภาพตัวไหน เราไม่ได้ประสิทธิภาพเราไม่รู้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากให้ท่านผู้ชมได้รู้นะครับ แต่ในเมื่อเข้าในลักษณะอย่างนี้แล้วนะครับ ในเมื่อเขาสลัดเกสรอย่างนี้แล้วนะครับ ถ้าท่านใดยึดถือยึดติดนะครับ ก็ให้ใช้ฉีดยาฆ่าเชื้อรานะครับ ป้องกันเชื้อราเร่งเต่งนะครับ แค่นี้พอนะครับ ยากันเชื้อราเร่งเต่งนะครับ ไอ้คำว่าที่บอกว่ามีตัวยาอีกตัวอย่าง ที่จะมายืดรวง มันจะไปยืดได้ยังไงนะครับ มันไปยืดได้ยังไงยืดรวงเนี่ยผมก็อยากจะรู้นะครับ อันนี้ผม ไม่ได้มูลลี่ใครนะครับ ในเมื่อเขาออกรวงมาอย่างนี้แล้วนะครับ แม้แต่อยู่ในท้องเนี่ยจะไปยืดรวงมันจะยืดได้ยังไงนะครับ นี่ก็ขอผมอยากสำหรับที่ท่านที่อยากจะฉีดนะครับ แต่ผมไม่ฉีดนะครับ ผมไม่ฉีดอะไรเลย ผมปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับ ผมไม่ฉีดนะครับ แต่นี่เมื่อกี้นี่ผมก็เห็นหนอนกอลงอยู่นะครับ มันก็ไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรมากมายนะครับ ผมก็เห็นหนอนกอลงอยู่ที่นึงนะครับ มันก็ไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรมากมาย ผมก็ไม่ฉีดนะครับ ผมเอาระบบนิเวศไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้สำหรับคนที่ยำรวมมิตรนะครับ ท่านถึงระวังนะครับ ท่านถึงระวัง เดี๋ยวจะเป็นพระเอกตายตอนจบนะครับ อันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับ สำหรับการที่ท่านจะฉีดอะไรไป ถ้ามันพลาดไปตอนนี้แล้วนะครับ คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วท่านไม่สามารถจะแก้ไขอะไรได้เลยนะครับ ไปแก้ไขอะไรได้เลยนะครับ ซึ่งว่าที่จะไม่ทำให้เป็นเม็ดลีบเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ต่อให้ฉีดอะไรก็ช่างเถอะนะครับ แต่มันก็ช่วยบรรเทาไปได้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดี มันก็ดีนะครับ มันก็ดี จะไม่ให้มีเม็ดลีบนี่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ซึ่งมันเป็นไปตามระบบตามธรรมชาตินะครับ ท่านจะดูแลก็ดีขนาดไหนก็ช่าง ถ้าจะไม่ให้มีเม็ดลีบเลยเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะครับ นี่ก็อยากจะมาพูดคุยให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ การที่คิดอยากจะใช้สารเคมีนะครับ